หุ้นส่วนเอาไปขาย เพราะฉะนั้นเมื่อรับบริจาคไม่สามารถจะเอาไปขายได้เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันครู่เดียวฮะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้สิบโลนะ แล้วก็หมึกสี่แล้วก็กุ้ง
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท โทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบายรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาโทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญารับเงินก้อนสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตในสองปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลยดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาทสมัครง่ายไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
Solution สำหรับสายชิล Solution สำหรับสายลุย Solution สำหรับสายสปอร์ต Solution ให้สายเงียบ ไม่ว่าเส้นทางจะเป็นแบบไหน Bridgestone พร้อมเป็น Solution สำหรับทุกอนาคตที่แตกต่าง Bridgestone Solutions for your journey.
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอกกระชับ สาม มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
เวลาที่ต้องไปต่อ
ทำมาตั้งนานแล้ว
เดียว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์ มา สูดหายใจแล้วไปต่อ ดื่มแบรนด์
ทำบุญเก้าวัดเริ่มกันเลยไหม เอนชัวอาหารสูตรครบถ้วน ประกอบด้วยโปรตีน สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ และยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลากหลาย เพราะทุกก้าวที่ไปต่อคือความสุขของชีวิต เอนชัว
แปดนาฬิกาห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้อย่าลืมร่วมจัดรายการกับผมในช่วงแปด